มันหอมมากเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ เมนูนี้ หมูผัดน้ำพริกกะปิ สวัสดีครับ บิ๊กบอส Channal เรื่องกินเรื่องใหญ่ ครัวคอนโดวันนี้ขอเสนอเมนู หมูผัดน้ำพริกกะปิครับ เรามาดูวัตถุดิบกันครับ ก็จะมีหมูบด มีตะไคร้หั่นฝอยนะครับ ใบมะกรูดหั่นฝอย น้ำพริกกะปินะครับ แล้วก็หมูสามชั้นครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ เรามาลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็จะรวนหมูสามชั้นก่อนนะครับ ก็รวนไปเรื่อยๆเลย ให้น้ำมันในหมูสามชั้นออกมานะครับ เมนูนี้เราจะไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหมูสามชั้นก็ใช้แต่หมูสับก็ได้นะครับ นี่ก็เราก็จะรวนไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเหลืองรวนไปเรื่อยๆครับ สำหรับน้ำพริกกะปิ ก็ถ้าเราไม่สะดวกที่จะทำนะครับ อย่างเช่นเราอยู่หอ อยู่คอนโดอะไรเงี้ย เวลาที่เราจะตำอะไรก็ค่อนข้างที่จะลำบากใช่ไหมครับ ก็ซื้อตามร้านที่ขายก็ได้ครับ ก็อร่อยดี อย่างวันนี้ผมก็ซื้อมาเช่นเดียวกัน สิบบาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่ามะนาวลูกหนึ่งก็ห้าบาทแล้ว นี่เราซื้อน้ำพริกมาเลยสิบบาท ก็ไม่ต้องเสียเวลาตำด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสะดวกที่จะตำเองก็ไม่ว่ากันครับ ก็เป็นรสชาติอร่อยที่เราทำเองที่บ้านได้นะครับ แต่นี่พอดีผมอยู่คอนโดก็เวลาที่เราจะตำน้ำพริกก็อาจจะรบกวนห้องอื่นได้นะครับแล้วก็รวนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หมูสามชั้นเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ใส่หมูสับลงไปรวนได้เลย เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ สามารถทำได้ง่ายเลย จะเป็นอาหารจานเดียวก็ได้ เป็นกับข้าวก็ได้นะครับ ราดข้าวก็ได้ ก็รวนหมูให้สุกเลยนะครับ รวนไปเรื่อยๆเลย ให้น้ำในหมูนี้แห้งลงไปสักหน่อย ตอนนี้หมูเราเริ่มสุกแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ ตะไคร้ลงไปเลย ผัดให้หอมเลยนะครับ สังเกตว่าเมนูนี้ผมจะไม่ได้ใช้ กระเทียมนะครับ เพราะว่าเรามีความหอมจากตะไคร้แล้ว พอใส่ตะไคร้ปุ๊บจะมีความ หอมขึ้นมาเลยครับ ง่ายๆครับเมนูนี้ ตอนนี้ตะไคร้เราได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่ น้ำพริกกะปิลงไปเลย โอ้หอมมาก หอมมากเลยครับ เมนูนี้นี่ ลองทำกันนะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียง เป็นผัก เป็นไข่ต้ม เป็นไข่ดาว ไข่เจียว แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ผัดให้น้ำพริกเราแห้งไปนิดนึง รสชาติเราก็ปรุงจากน้ำพริกกะปิมาเลยนะครับ อันนี้ผม ชิมแล้วว่าน้ำพริกกะปิ เป็นรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะครับ ได้ที่แล้ว ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ใส่ส่วนผสมสุดท้ายครับ เป็นมะกรูดหั่นฝอย ถ้ากลิ่นทะลุจอได้นี่ มันหอมมากเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ เมนูนี้ หมูผัดน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมนู หมูผัดน้ำพริกกะปิ นี่ก็วันนี้ผมจัดจานเป็นอาหารจานเดียวเลยนะครับ ก็ใช้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ท็อปปิ้งก็เป็น กระเจี๊ยบเป็นไข่ต้ม เป็นมะเขือ เป็นถั่วพูนะครับ ลองทำกันดูนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ ฝาก กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปดีๆจากเรานะครับ บิ๊กบอส Channal แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ